สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ แลงนี้เฮาก็มาพบมาพ้อกันหลังจากหวยฮานอยออกไปแล้ว เฮาก็มาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าเลขฮานอยหนุ่มโชคที่ให้ไปสิตรงกับเลขที่ออกบ่เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาไปเบิ่งกันได้นะครับเนาะ ครับผม นอยแรกนอยเฉพาะกิจออก 89403 เนาะพี่น้องเนาะ 89403 พี่น้อง เข้าตรงๆ เนาะ นี่ตัวเด่นสุด 0330 เข้าตรงๆ เลยเนาะ นี่ 0330 เด้อพี่น้องเด้อ แตกไปหนึ่งนอยจืด ต่อไปนอยกาชาดออก 286 74 ไม่มีเนาะ ไม่มีก็ผ่าน ต่อไปนอยพิเศษออก 13004 พี่น้อง แตกสามตัวเลย นอยพิเศษออกจังๆ พอนี่ เด่นให้วิ่ง 10301 เนาะ เป็นยังไงพี่น้อง สามตัวตรงแต่เล่น 301 อันนี้มันออก 130 นะพี่น้อง แตกบนแตกล่างแตกสามตัวพร้อมเลย แตกไปเป็นนอยที่สองแล้วจืด ต่อไปนอยปกติออก 29 26 25 พี่น้อง 26 25 2 ก็มาเข้าพี่น้องเนาะนี่เนาะ 26 ก็เข้า 25 ก็เข้านี่ เข้าบนเข้าล่างเนาะพี่น้องเนาะ ก็จืดเป็นนอยที่สามพี่น้อง ต่อไป VIP ออก 653 67 ไม่มีเนาะ ไม่มีก็ไม่เป็นไร ต่อไปไปดูวิ่งรูด วิ่งรูดเข้าหมดเลย 301 เข้าหมดเลยเนาะนี่ 301 เข้าหมดเลยพี่น้อง เป็นจังใด วงให้ตัวใดออกตัวนั้นพี่น้องนี่ วงเด่นให้ตัวใดออกตัวนั้นเนาะ เลขหนุ่มโชคในนี่ออกตัววงหมดตัวเนาะ เนาะ ไอ้วิ่งรูดแตกไป 7 แต้มเด้อ เข้าไป 7 แต้ม 7 แต้ม 7 แผลเนาะ วันนี้ฮานอยแตกไปสามนอยเนาะ เข้าไปห้าแผลได้เป็นเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แตกสามนอยเข้าไปห้าแผล แตกสามตัวบนพร้อม 130 พี่น้อง นอยพิเศษเด้อพี่น้องเด้อ จังๆ พี่น้องเอากระต่าใส่เอาโลด บ่ต้องไปห่วงเลขลาวเด้อพี่น้อง ได้ฮานอยมี ได้แขนๆ ได้บักหลายเลย บอกแล้วว่าเป็นแชมป์ฮานอยนะพี่น้องเนาะ ให้ติดตามหนุ่มโชคแตกซุมื้อนะพี่น้องเนาะ แตกทุกวันได้ทุกวันปังทุกวันเนาะพี่น้อง กับข้าวรายวันมาจิ้มเอาพี่น้องอยู่ในนี่ล่ะ แนวทางหนุ่มโชค แนวทางดีๆ เด็ดๆ เด้งๆ ตามอาจารย์ได้บ่เข้า ตามอาจารย์ได้บ่ปัง ตามอาจารย์ได้บ่เด้ง มาตามอาจารย์หนุ่มโชคเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แตกทุกมื้อเลย เฮ็ดรีวิวให้เบิ่งทุกมื้อเนาะ ให้ก่อนออกทุกวันเลย ให้ตั้งแต่บ่าย 3 ก่อนบ่าย 3 เนาะ ให้ก่อนออกทุกวันเลย โอเค สำหรับฮานอยวันนี้ก็มีเท่านี้นะพี่น้องเนาะ วันนี้แตกปังๆ เลยเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แตกห้าแผลเนาะ สามนอย หนึ่ง สอง สาม โอเคครับผม สำหรับฮานอยวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี นอนหลับฝันดี ได้เงินถูกหวยรวยๆ ทุกวันเด้อ อย่าลืมติดตามหนุ่มโชคด้วยนะ ฮานอย เป็นเงินเป็นคำได้พี่น้องเด้อ ฮานอยได้ซุมื้อ ได้ยามหยัง ได้นำฮานอยพี่น้อง ได้ซุมื้อเนาะ วิ่งรูดเอาพี่น้องนี่ แตกซุมื้อ วิ่งรูดเข้าทุกวันเลยนี่ เห็นบ่นี่ สามแผลเข้าทั้งสามแผลเลยเนาะ เป็นจังไดพี่น้อง โอเคครับผม สำหรับฮานอยวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะครับ โชคดี พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับผม